Ding, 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 ding. Good answer, Carl.
แต่เขาบอกว่า mod รอบนี้เป็น mod ที่ดีที่สุด mod ที่แบบมาสองวันปั๊บยอดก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 ด love อะประมาณหกร้อยกว่าที่เปิดมาในสองวันแค่สองวันเองนะ มาเดี๋ยวเราเรามาลอง ลองดูหน่อยดีกว่า boyfriend และ girlfriend นั้นกำลังสนใจในแสงที่อยู่ใน ในอยู่ในตรอกซอยสนใจแสงเล็กๆที่ตอกอยู่ในตรอกซอยนะครับผม ปิ๊บปิ๊บ ว่าไงไอ้หนุ่มน้อย
โอเค
อ่า ไอ้บุควันบุหรี่เนี่ยมันทำให้นายเกิดอาการสนใจอย่างนั้นเหรอ ปิ๊บปั๊บ อ๋อใช่มันมันโคตรเจ๋งเลยแหละนะ นายนายอยากจะลองบุหรี่สักมวนไหมล่ะ บิ๊บบู อ่าแน่ใจเหรอโอ้เอาหน้า บิ๊บบู อืม อ่าบอกอะไรให้นะ ถ้าถ้านายอ่ะสามารถเอาชนะฉันได้แบบอ่าเป็นการแลกแบบมิตรสหายกันนะนะฉันจะ ฉันจะไม่ยุ่งกับนายนะโอเคนะ โอเคไหมไอ้หนุ่ม มีป๊อปบุ๊บ เฮ้ยนี่นี่มันทำให้นายตื่นเต้นแล้วล่ะสิ อ่าจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าฉันดูดบุหรี่นิดหน่อยนะ มันจะได้อ่า ลดความกังวลลงอ่ะรู้ไหม มา เพลงแรกละเดี๋ยว
เพลงแรกแล้วก็เงียบไปเลย
อ้าว กด ไม่ได้เล่นไม่ได้ Friday Night Funkin' นานอ่ะ กดผิด โอเค จบแล้ว จบไปแล้วเพลงแรก มันไม่ มันรอบเนี้ย มันรอบเนี้ย คือ mod mod มันไม่ได้เน้นความขายความยาก มันเน้นแบบเน้นเนื้อเรื่องนะ mod เนี้ยรู้สึก คอนโทรลกดใจชิวทุกช่องจริงๆเกมนี้จ้ะ บิ๊บบ๊อบ นี่ ว่าไงเหรอ เอ่อ มันสนุกมากนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่า เอ่อ เอ่อ หน้าอกของฉันเนี่ยมันเริ่มจะรู้สึกสนุกไปด้วยนะ บิ๊บ แบบแบบไม่ฉัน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 ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า นายมี อ่า แบบเขาเรียกว่านะ แบบท่อนบาร์ ท่อนแรปมันดีมากเลยนะนาย บิ๊บโบสกิบบ๊อบ โอ้ อยากจะอยากได้อีกรอบนึงเหรอ บอมคิดว่าเพลงไหนเล่นยากสุด mod Tricky ฮะ เออเออก็ก็ได้นะ เออฉันก็สนุกเหมือนกันนะที่ได้เล่นแรปอะไรแบบนี้ เอ่อ อีกสักรอบก็คงจะไม่เจ็บอะไรหรอก ใช่ไหม เชี่ยเอาละเพลงที่สองละ เชี่ยทำไมหน้ามันเริ่มเหนื่อยๆวะ เดี๋ยว ป๋าป๋า อ้าวเริ่มอายแล้วเฮีย ที่ ไม่เป็นแท็กเกมเหรอ อ่า
พอแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันละ
จะบอกว่าแท็ก
ไม่อะไรหรอกไม่ต้อง
แท็กเกมอ่ะ แท็กไม่มีเกมนี้ไม่มีแท็กเกมเนี้ย ไอ้เหี้ย ไอหนัก มันไม่มีแท็กเกมเนี้ย แพทโทษที ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนี่ไงแม่ครับ What the fuck <laughs>
ฟัง โนราฝันดีนะฮะพี่
ครับผมสวัสดีครับผม
ดีครับพี่
เจอกันใหม่นะ
ลืมกดไลค์กดกด sub ด้วย follow ไปด้วยกดสองทีเข้าใจ
รอบเดียวก็พอแล้ว
อ่ะ
ครับผม
ลืมข้อดีกันด้วยนะฮะทำมาแล้วเข้าไหนอะ
<laughs> โอเค จบไปแล้วเพลงสองจบไปแล้วจบไปแล้ว ไงต่อ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โห พ่นเลยอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหม็นบุหรี่ อ้าว อ้าว อ้าวลุง ลุงเดี๋ยว ตายแล้วเหรอ What the fuck โอ้ เอ่อ เอ่อ would you would you look that look at that ดูนี่สิ ฉันว่าฉันฝืนตัวเองมากเกินไปอ่ะเออ อ่าไม่เป็นไรหรอก เอ่อมันควรจะเป็นฉันมากกว่านายนะ อะไรเนี่ยมันเจ็บปวดแบบมากๆเลยแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่ ยังไงอ่ะมันแบบว่า probably มันก็คงจะดีกว่าที่อ่าแฟนพ่อของแฟนนายอ่ะทำกับฉันนะนะ ฉันไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้ นานขนาดนั้นหรอกแต่ว่า เอ่อในช่วงเวลานี้เนี่ยมันสั้นมากนะ เอ่อ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ไอ้หนุ่มน้อย เชียลุงตาย ลุงกูลุงตายเพราะบุหรี่ มา อันนี้คือเรามาเล่นเกมนี้ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นะ ขอบคุณมากสำหรับสิบดาวครับ สิริไม่อ่าน <laughs> สิริไม่อ่านอ่ะขอบคุณสำหรับสิบดาวนะยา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 คุยกับอาจารย์ใหม่โอเคได้ครับ เออ โกรธ มึงโกรธสิรินะไม่ต้องมากดกูนะ คิว เอ คิว อ้าว เริ่มเริ่มเริ่มสังเกตโทษโทษ <laughs>
Tight bars, little man.
Tight bar little man เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินด้วย เขาบอกว่าบาร์นายเจ๋งดีนะ แบบว่าเนื้อร้องมันเท่ดี กดผิดไปตั้งหลายรอบ <laughs> โอ้จบเพลงแล้วเกมนี้แอบ dark นะเนี่ย คนตายยังร้องเพลง <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ เฮ้ยทำไมผิวสีแบบ ไอ้หนุ่มเอ้ย น่ะนายดูดูสิสิพระพระอาทิตย์น่ะกำลัง ขึ้นแล้วนะ แล้วฉันก็คงจะไม่ตื่นมาอีกแล้วล่ะ โอ้ชี ไม่เอานะ ไม่เอานะ มึงมึงน้ำตากูอย่าเพิ่งไหลนะไอสัตว์อย่าเพิ่งนะ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เอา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  นี่ อ่าขอโทษที่โอ้โหเชี่ยเอ้ยขอโทษที่ต้องตายนะ อ่า ฉันไม่อยากให้สิ่งนี้มันต้องฆ่านายเลยอะนายนี่มันโคตรเจ๋งเลยว่ะ ฉันคงจะสนุกกับนายได้มากกว่านี้นะแต่นี่มันเป็นความผิดของฉันเอง พวกนายมีสิ่งที่ฉันพวกนายมียังมีสิ่งที่ต้องฝ่าฟันไปอีกเยอะ และฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นด้วย เชี่ยฉันยังพอเหลือเวลาอีกที่พออีกสักเพลงนะเพลงเพลงสุดท้ายแล้วนะไอ้หนุ่ม เอ่อพวกนายสองคน ขอให้ว่าไงดีวะ stay safe อ่ะขอให้อยู่ขอให้ขอให้ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะ
Three, two, one, go!
โอ้ shit sad boy จริงวะ โอ้ยเฮีย ไอ้สัสลุงหายไปแล้ว ขอให้ตัวปกติแล้ว ลุง เชี่ย เชี่ย mod ดีจริง ไอ้สัส เชี่ย mod ดีจริงๆโอ้ my god โอ้โหไม่ ไม่ไม่ไม่ mod เพลงคือคือเพลงอ่ะเขาไม่ได้ขายความยากเว้ยคือเพลงคือเพลงใน mod เนี้ย คือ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 เพลงของ mod เนี้ยเขาขายเขาขายในเรื่องเว้ยเขาไม่เขาเขาไม่ได้ขายความยากเขาขายในเรื่องในเรื่องแม่ง เชี่ย